สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ในบล็อกเออลืมชื่อแล้ว เออวันนี้อยู่ใน map อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ลืมชื่อแล้วแต่ผมสามารถจำหน้าได้ก็คือที เออ เอส ที มั้งเออ เอส ที เอส ที Bucket Battle Front นี่อยู่ใน map เอส ที Bucket Battle Front นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเปิดเพลงได้ปะวะ เปิดเพลงอะมันเงียบ เปิดเพลงดีกว่า ไอ้สัตว์ โอ้ยตัวเวรนี่อีกแล้ว เอส ที Bucket Battle Front นะครับไอ้นี่แบบ เอส ที Bucket Battle Front ตอนนี้มา เป็นเพื่อนจนถึงสามเว็บที่สามสิบ ใช่แค่นั้นแหละ ไม่รู้ว่าชิ้นนี้มันจะนานเกินไปไหมแต่ น่าจะไม่ถึงสิบนาทีมั้งถ้าเกิดถึงสิบนาทีก็จะพยายามตัดออก ให้เหลือน้อยลง งั้นเดี๋ยวตัดไป เอ่อเดี๋ยวตัดไปตอนเว็บที่สิบเจ็ด ตัดไปตอนเว็บที่สิบสี่ดีกว่านะเพื่อประหยัดเวลา โอเคก็ตัดมาตอนฮอมานะคะวันนี้อ้าวฮอไปแล้ว แล้วช่างมันเถอะตัดไปตอนเหลือ อีกสิบเวฟเลย ตัดมาตอนเฮลิคอปเตอร์อีกลำหนึ่งมา ถ้างั้นผมก็ เออ อยู่แค่นี้ซื้ออะไรได้ล่ะแล้วอย่างก็ไม่ซื้อด้วยเพราะว่าจะมาเป็นภาระ จะมาเป็นภาระเห็นไหมไม่มีอุปกรณ์อะไรแน่นอนนะ ผมการันตีได้ว่าผมไม่ได้ซื้ออะไรแน่นอน ไงโอเคคอปเตอร์ไปแล้วก็เดี๋ยวตัดไปตอนคอปเตอร์อีกลำมาแล้วกัน ตัดมาตอน wave นี้ ถ้าผมก็ยังคงเป็นภาระเหมือนเดิม ใช่ผมยังคงเป็นภาระเหมือนเดิม ถ้าคนอื่น ไม่เชื่อโอเค ไม่ทำไม่เชื่อ ใช่อ่ะ ภาระภาระเข้าใจไหมผมภาระภาระ ท่านผู้ชมดูเลยแต่ถ้าเกิดมัน เอ่อสองเวฟแล้วมันปาไปถึงสี่นาทีอันนั้นก็จะตัดออก ไม่ได้แดกกูหรอก ส่วนตัวบินผมมีปัญหาตัวบินก็คือ ผมเป็นภาระห้ามใช้ห้ามใช้เหี้ย คิวได้แต่เลือด ใช่แล้วผมก็ ไอ้เงินที่หายไปตอนแรกที่ผมไม่ดูอ่ะ ผมเอาไปฮิวเลือด เอาไปเพิ่มเลือด ใช่ผมก็ยังเป็นภาระเหมือนเดิม <laughs> อ่าอยากได้เป็นชิปฉันนี่มันแลแมนแต่ก็คือมันตั้งป้อมอยากตั้งป้อมโว้ย ตื้อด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 ื้อ อ่าเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ อ่าผมจะสมบูรณ์เป็นคอกคุณได้โลวิ่งวิ่งโลมิ่งวิ่งทั่ว นั่นอะไร อะไรนั่นอ๋อเราเก็ตลันเชอร์นี่เอง ผมตีไม่ได้อีกหนึ่งข้อผมจะเป็นภาระฉะนั้นผมห้ามทำเหี้ยทั้งนั้น นอกจากฮิวเลือดและวิ่งไปวิ่งมา นี่โคตรภาระเลย ยังไม่ผ่านสักเวฟเลยนะเนี่ยปาไปสี่นาทีแล้ว โอเคตัดจิ ตัดมาตอนผม นี่สไปเดอร์แมนโดนสิงโดนตบตายล้มเลย โอ้ภาระเนาะกู ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ได้เข้ามาใหม่น่าจะ ตัดมาตอนได้เข้าแล้ว ไม่เคยทำตัวเป็นภาระมาก่อนนะ ขอทำตัวเป็นภาระก่อนนะ โอเคก็ตัดไปตอนที่เวฟเลยแล้วกัน ผมซื้อ jetpack แล้วก็ทำตัวเป็นภาระเหมือนเดิมซื้อ jetpack มาอย่างเดียว เบิดยังไม่ซื้อ ได้ โคตรเก่ง รอบนี้รอบนี้แตกไปแล้วไอ้ตัวภาระบินได้ ท่านผู้ชมดูวิวที่แสนสวยนี่ดิ ไม่มี Skibidi Toilet สักตัวหนึ่งเลย สวัสดีครับวันนี้ผมวันนี้อยู่กับ Cameraman กัดหางแมว วันนี้จะมารีวิวโลกที่พวกเราอยู่กันนะครับไม่มีศัตรูใดๆเลยนะครับ แล้วก็มีประทัดเล็กน้อยด้านหลัง มาถึง wave ที่สามสิบแล้ว นี่ wave ที่สามสิบ ผมก็ยังเป็นภาระเหมือนเดิม โคตรแหลกเลย อะไรต่ออะไรเนี่ย บินหนีเลย กัดหางแม อะไรบ้าง เฮ้ยออกจากตาเราหน่อยได้ไหมเนี่ย ตาน่ะ สักหมัดดิ ช่างมันเถอะจะไม่เอาละ ยังไงกูก็ทำไม่ได้ต้องมาเป็น เรียกยิงกูวะ ไหลคลิปเลย เฮ้ยบ้า ไปละครับดี บินไปเลยพอจบเว็บที่ 30แล้วก็จะปิดคลิปทันที ตอนนี้กิกกี้กินสันก็ทำอะไรข้าพเจ้าไม่ได้ เพราะข้าพเจ้ามีเลน แต่ตัวลำโพงก็ทำอะไรข้าพเจ้าไม่ได้เพราะข้าพเจ้ามีหูฟัง ชอบตอนเวลามันโยกนะเนี่ย ตัวเตี้ยลงแบบเนี่ยเตี้ยลงสูงขึ้นเตี้ยลงสูงขึ้น โอเคจบสิบแล้วปิดคลิปค่ะ